อันนี้เขาเรียกอะไรคะลูก อันนี้เขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกทะเลหมอกใช่ไหม ใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไรคะคุณเก่ง ไหนชี้พ่อดูสิชี้ให้ดูหน่อยรีวิวให้หน่อยสิ ไหนทะเลหมอกเนาะ โอ้ สวยไหมคะ
สวย
สวยอ๋อ เมื่อคืนนะนอนเป็นไงบ้างคะ
สนุก
เล่นวันนี้จะลงอ่างไหม
ไม่รู้
หนาวใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ว่ามันรั่ว หนาวด้วย
อ่ะเดียวรีบถ่ายไปนั่งก่อนเลย
ตรงไหน ข้างล่างก็สวยนะไปดูดิเดินไปดูดิ
ที่เรา วันนี้เราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนคะ
ร้านกาแฟ
อยู่สปัน
หรือสปัน
เออดูวิวสวยไหม
สวย
สวยเนาะ
อันนี้ที่กางเต็นท์นะคะ
เออ
ดูขาสวย ทำเป็น
ตกไปกิ้งไปเป็นไงเนี่ยหึ หึ ปะกุ้งต้องตบบอกกุ้งดีๆนะอย่าระวังนะ
ตกไป ถ้ากิ้งไปเลยอ่ะปะกุ้ง
เออ
ถ้าปะกุ้งกิ้งไปเลยไม่มีใครช่วยได้
ใช่
จับไม่ทันแน่
นี่เรามาดูกลางเต็นท์เขากางเต็นท์กันเนี่ยเห็นไหม
นะ
เต็มเลยมาดู
หนูไม่เคยตกมาก่อนเลยมีแต่มีแต่ปะกุ้งเคยตก
อืม
ก็ปะกุ้งไปนั่งใกล้เกินอ่ะมันก็เลยตกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่นั่งใกล้เกินมันก็ไม่ตกหรอก นะ ตกแค่ครั้งเดียวก็เจ็บ
เจ็บสิ โอ้ยเขากางเต็นท์กันเต็มเลยลูก
ขับไปเรียนได้ไหม
ฮะ
ขับมาข้างล่างไหม
เอาเดินมา
อ้ำ
มานี่นาน่าเล่นอย่างนี้ติ๊กตอก
เอาธรรมดาไงนะนะเล่นไหม
เร็วเร็ว
เดี๋ยวแล้วนะมานี้มาธรรมดาเร็วมากุ้งทีละคนแล้วพี่กุ้งไปก่อนหรือนานะไปก่อน
นั่นนะก่อน ธรรมดาเป็นไงเต้นยังไงก่อน
นี่
อ่ะ
นาน่าทำดูก่อนสาธิตก่อน นาน่าสาธิต
โอ้ยไม่เก่งเลย
อ่ะเต้น
นาน่าเต้นมาก่อนสาธิตให้ป้าดูก่อนป้าป้าลืมแล้วเต้นยังไง
แป๊บนึง
หนึ่งสองสามเริ่มมาเออเออเออไม่ใช่แล้วเพื่อน
หนูหนูหนูกลัวล้ม
ตั้งทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ นี่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เออเออมา อ่ะ
ทำยังไง
พี่กุ้งโหไม่ไม่เป๊ะเลยอ่ะ
ยังยังไม่เป๊ะ
ตับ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 ไปตับมากุ้ง
อ๋อโอเคปะเออเออเนี่ย ได้ไหม
เดี๋ยวนะแป๊บ
ไม่ใช่แบบนี้มาดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้มันต้องแบบนี้
เออนั่นแหละเต้นมา พอยัง
ยัง
ไปพี่กุ้งมา
ลองซิ
ถอยถอยหลังมาถอยหลังมา
อย่าเดินตามดิอย่าเดินตามมาใกล้สิ
อ่ะสิบวิสิบห้าสิบห้าวิก็พอเดี๋ยวเหนื่อยละ
สิบห้าวิใช่ไหมหนึ่งสอง
เธอต้องไปไกลๆแล้วเต้นออกมาอ่ะ one two three อ่ะ
ไม่ใช่แค่นี้ เดี๋ยวนะ
โอ้ยอะไรวะ
โอ้ไหลไม่ทันจบเพลงเลย
เดี๋ยวนะเอาใหม่
ขอด้วยซิ
เอาเธอเธอใหม่เดี๋ยวฉัน
ที่นานะไอติมไผ่ทองที่นานะกินไง
เออเพื่อไอตีไผ่ทองเร็วๆป้าเลี้ยง
ไม่เอา
อะไรล่ะ
มันบอกอร่อยมากไอติมอร่อยมากที่มันไปกินข้างบนอ่ะ
ขอดูได้ไหม
ก็มันนั่นไง
เออพอแล้วล้าแล้วพอมือมือแล้วค่อยเต้นอ่ะเต้นอาหารเนี่ยเหรอ
ใครใครใครถึงต้องทำ
ใช่ ใช่ใช่ ถ่ายกับป้ายไหม วัด
ตรงไหนบอกให้มากับพ่อแม่
ไป
อะไร มากับพ่อไหมลูก
เข้าวันแล้วได้ไหม
อาป่าเดี๋ยวป่ะอย่าอย่าฝนมาไงรีบไปดีกว่า
นี่จะทำเหมือนกัน
เข้าทางนู้นหน้าหน้าหนูด้านหน้าอยู่นู่น
ไปขึ้นไป ถอดรองเท้าลูก น้อง
อุ้ยร้อน
ชิบคุณ
อุ้ยร้อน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 
ถอดดีๆ ถอดดีๆถอด ไม่ให้ใส่รองเท้าเข้า มาเดี๋ยวป้าอุ้มเร็วเร็วถอดถอด ไปลูกไป
นานะไปบังเขาทำไม
มาว่ายน้ำก่อนลูกนั่งก่อน นั่งก่อน
ป้าอุ้มหนูกลับได้ไหมน้องถุงร้อนร้อนอ่ะ
มันได้ค่ะ
ว้าว
อันนานะถือ ถือกล้องรีวิวเครื่องเล่นอันนี้ให้หน่อย
สนุก
นะนะถือรีวิวอ่ะนานะอ่ะนานะถือนานะนานะ นานะ นี่ถือรีวิว
เขาอยากเล่นนะไม่อยากถือเนาะ
อ่ะรีวิวหน่อยฮะเอ๊ะเครื่องเล่นนี้เป็นไงบ้างคะ
แย่
อ่ะมามามา
อยากเล่น
อ่ะอยากเล่นก็เล่นกันไป เป็นไงทำได้ไหม มันไม่เล่นสไลเดอร์หรอลูกล่อเข้าไป
ก็หนูยังไม่เล่นค่ะหนูจะเล่นแถวๆ หาทางเนี่ย สนุก
มา
ไหนบ้านบ้านบ้าน
ไหนแม่ แม่ปะกุ้งหา ตัวอย่าง
นั่นไงยายอยู่ข้างหน้า
ปะกุ้ง แม่แล้วยายเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไง
ยายโดนขังแล้ว นานาเข้าไปไหว้พระไหม
ไป
นานาเอาน้ำไว้ข้างนอก
ถอดเท้าถอดเท้า เอาน้ำ
ก่อนเอาน้ำไว้ตรงยายก่อน
มาตรงนี้กับมายายไปไหว้พระไหว้พระไปไหว้ในเย็นดีไป
ไปอ่ะอ่ะไปนานาไปไหว้พระกับพ่อไป
ถอดรองเท้าค่ะ
ตอนเช้าเนี่ย
โหดตรงนี้เย็น
เย็นนะ
เวอร์ พ่อขาทำไมมันเหลืองขนาดนี้